วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง อารมณ์ดี โกรธ เศร้า ขยะแขยง กลัว ตกใจ วันนี้เราจะมารู้จักอารมณ์ต่างๆ เป็นภาษาญี่ปุ่นกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้อารมณ์ตัวเองเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก แทบจะตามวันฝนตกลมแรงจนภาคใต้ของญี่ปุ่นตอนนี้น้ำท่วมหนักมากครับ ถ้าใครได้ตามข่าวก็จะเห็นว่ามีคนเดือดร้อนเต็มไปหมดเลย ผมเห็นข่าวแล้วก็รู้สึกเศร้าไปด้วย แต่เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีกันครับ ผมคิดว่าการรับรู้อารมณ์ของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการจัดการอารมณ์ด้วยครับ ถ้าใครเคยชมภาพยนตร์ Inside Out หรือชื่อภาษา Thai ว่า มหัศจรรย์อารมณ์อลเวง ซึ่งในเรื่องก็อลเวงกันทั้งเรื่องจริงๆ แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเขาจะใช้ชื่อว่า Inside Head ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ Inside Head ในภาพยนตร์เรื่องนี้จะเห็นว่ามีตัวละครที่แสดงถึงอารมณ์ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี แล้วก็การที่อารมณ์ต่างๆมีบทบาทต่อการตัดสินใจของเรา ก็ทำให้เราตอบสนองต่อสิ่งต่างๆด้วยวิธีที่แตกต่างกันไปครับ และผมชอบมากที่ตอนจบตัวละครเนี่ยได้เติบโตทางอารมณ์ จะเติบโตอย่างไรนั้นต้องลองไปชมครับ ถ้าพูดมากกว่านี้เดี๋ยวจะไม่สนุก เอาล่ะ ตัวละครที่สื่อถึงอารมณ์ทั้ง 5 ในเรื่องนี้สร้างตามทฤษฎีของนักจิตวิทยาชื่อพอล เอ็กแมนครับ ซึ่งบอกไว้ว่าอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยที่สามารถรับรู้ด้วยการแสดงออกทางใบหน้ามีอยู่ 6 ประเภท ซึ่งในภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้รวมไว้ 1 อารมณ์ครับ คำว่าอารมณ์หรือความรู้สึกในภาษาญี่ปุ่น พูดว่าคันโจ คันโจ ตัวละครทั้ง 5 หรือคันโจทั้ง 5 ในเรื่องนี้ก็เลยได้แก่ โยโรโกบิ โยโรโกบิ ซึ่งภาษาอังกฤษว่า joy ส่วนภาษา Thai ว่าลันลา คำว่าโยโรโกบิเนี่ยแปลว่าร่าเริงมีความสุข ก็เลยสมชื่อลันลานั่นแหละครับ เป็นอารมณ์ด้านบวกตัวเดียวในเรื่อง แล้วทุกคนก็คงอยากให้ลันลามาอยู่บนแผงควบคุมเราตลอดเวลาหรือเปล่าครับ แต่ถ้าเรารู้จักแต่ความสุข เราจะไม่รู้จักความทุกข์ก็ไม่ได้ ไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือความสุขจริงไหมครับ ต่อไปตัวละครที่เป็นคู่กัดของลันลาหรือจอยก็คือคานาชิมิ คานาชิมิ ภาษาอังกฤษชื่อว่า sadness ส่วนภาษา Thai ชื่อเศร้าซึม คานาชิมิเนี่ยแปลว่าความเศร้าครับ ในเรื่องน้องเศร้าซึมของเราก็พยายามแค่จะช่วยตัวละครหลักให้สามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในชีวิตไปได้ เพราะว่าบางครั้งเรื่องเศร้าๆนี่แหละครับ ที่จะทำให้เราเติบโตขึ้น ดังนั้นก็อย่ารังเกียจน้องเศร้าซึมเวลาเขามาเยือนเราเลยครับ ต่อไปตัวสีแดงๆ ชื่ออิการิ อิการิ หรือ anger ในภาษาอังกฤษ ส่วนภาษา Thai ว่าฉุนเฉียว อิการิเนี่ยก็คือความโกรธโมโหครับ ตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่บอกเสมอว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้า ผมก็เลยพยายามไม่โกรธใคร ไม่โกรธใส่ใครเลยจริงๆ แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยก็เพิ่งรู้จักอารมณ์นี้แหละตอนที่โกรธคนร่วมงานมากๆ จนตัวสั่นแล้วก็ ควบคุมตัวเองไม่ได้เลย เหตุการณ์นั้นก็เลยทำให้ผมเรียนรู้ว่าที่จริงอ่ะอารมณ์โกรธมันก็มีไว้เพื่อป้องกันตัวเองครับ จากสิ่งที่เป็นภัยหรือทำร้ายเรา ถ้าโกรธใครอยู่ก็ลองถามตัวเองดูสักนิดนะครับว่าเรากำลังปกป้องตัวเองจากอะไรกันแน่ ตัวต่อไปน้องผู้หญิงสีเขียวๆ ภาษาญี่ปุ่นใช้ชื่อว่าเข่งโอ เข่งโอ หรือภาษาอังกฤษชื่อ disgust ส่วนภาษา Thai ชื่อหยะแหยง เข่งโอในภาษาญี่ปุ่นก็คือความเกลียดชังครับ ในภาษา Thai เนี่ยใช้ชื่อว่าหยะแหยงที่มาจากขยะแขยง ก็เหมือนกับ เข้าใจไหมเวลาเราเกลียดเราไม่ชอบอะไรแล้วก็จะไม่อยากเข้าใกล้ทำท่าทางรังเกียจเต็มที่แบบมึงอย่าเข้ามานะ เหมือนเป็นการป้องกันตัวเองจากสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็นอันตรายกับเรานั่นเองครับ ตัวสุดท้ายเป็นตัวสีม่วงๆชื่อโอโซเร โอโซเร หรือภาษาอังกฤษว่า fear ภาษา Thai ชื่อว่ากลัวกลัว โอโซเรเนี่ยแปลว่าความกลัว ตัวความกลัวนั้นน่ะเป็นกลไกการเอาตัวรอดอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิตเราเลยครับทำให้เราเนี่ยสามารถระวังตัวจากเหตุการณ์ต่างๆได้ แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้ความกลัวเข้าครอบงำเราไปตลอดเราก็จะไม่กล้าทำอะไรไปซะหมด ก็กลัวพอประมาณจะได้มีความรอบคอบมากขึ้นครับ แล้วก็ตามทฤษฎีของ Paul Ekman เนี่ยก็จะมีอีกอารมณ์หนึ่งที่ไม่ได้เป็นตัวละครในเรื่อง Inside Out นั่นก็คือ โอโดโรกิ โอโดโรกิ ภาษาอังกฤษว่า surprise หรือภาษา Thai ว่าความประหลาดใจหรือตกใจนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นอารมณ์พื้นฐานของเรา ใครกำลังรู้สึกอะไรก็ลองเรียกชื่อความรู้สึกนั้นออกมาดู เราจะได้รู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไร และหาวิธีจัดการได้ถูกต้องครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีขึ้นเลย ทำอะไรก็ไม่ดีขึ้นเลย เหมือนผมช่วงนี้ <laughs> ก็ลองหาเพื่อนคุย แล้วก็หรืออาจจะปรึกษานักจิตวิทยาดูก็ได้ครับ แล้วเราจะได้รับรู้ความคิดของตัวเอง และสามารถจัดการได้อย่างถูกต้องทันท่วงทีครับ วันนี้เราได้รู้จักอารมณ์พื้นฐานทั้ง 6 ที่เป็นที่มาของตัวละครในภาพยนตร์เรื่อง Inside Out แล้ว เรามาทบทวนศัพท์เกี่ยวกับอารมณ์กันหน่อยดีกว่าครับ คันโจ คันโจ อารมณ์ โยโรโกบิ โยโรโกบิ หรือ joy ในภาษาอังกฤษ แปลว่าร่าเริง มีความสุข ลันลา คานาชิมิ คานาชิมิ sadness หรือความเศร้า เศร้าซึม อิการิ อิการิ ภาษาอังกฤษว่า anger ความโกรธ โมโห ฉุนเฉียว เข่งโอ เข่งโอ disgust ความเกลียดชัง หยะแหยง โอโซเร โอโซเร fear ความกลัว หรือตัวละครกลัวกลัว โอโดโรกิ โอโดโรกิ surprise ความประหลาดใจหรือตกใจครับ แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 394 คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube และ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วถ้ามีคำถามสงสัยหรืออยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อยากให้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็ส่งข้อความกันมาได้ทุกช่องทางเลย แล้วจะพยายามตอบครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ